แฟนบอกว่าเอ้าก็ซ่อมเย็นซ่อมแอร์ด้วยอ้าวตู้เย็นมันมีมีความเย็นไหมมีแอร์มีไหมมี
อ่ะโอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็เปลี่ยน
เออ
ไอ ซี แล้วนะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับ อ่ะบัตรกีเปลี่ยนแล้วหัวแรงอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยววัดแรงไฟนะครับจับกราวตรงนี้ก็ได้นะครับ ต้องจิ้มจิ้มหน่อยนะครับ นะจิ้มไม่ค่อยติดอีกนะ เดี๋ยวจับขาออกแล้วกัน จุดนี้นะครับขาออก มองเห็นแล้วกัน สิบสี่จุดแปดสี่นะครับ ขาเข้านี่นะ ก็เอาคนละฝั่งแล้วกัน ขาเข้าจับฝั่งนี้ จิ้มมันจิ้มไม่ค่อยโดนนะครับ อ่ะเข้าทำงานแล้ว สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ จุดนี้ โอเคไฟสิบห้าโวลต์จ่ายแล้วนะครับ อย่างน้อยตรงตรงนี้ต้องมี มีสิบห้าโวลต์นะครับที่เป็นไฟ วี ซี ซี นะครับเนี่ย ตัวนี้อยู่นี่อยู่คานี้นะครับ on นี่ on จากรีโมทฮะกดรีโมทถึงจะจ่ายนะครับ อยู่นี่เขาอยู่คานี้นะครับ ขากลางขา หนึ่งเฮ้ย หนึ่งสองขาที่สองนะครับขาที่สองของซ็อกเก็ต โอเค ขาที่สองเดี๋ยวช่างแมวจะ <coughs> ลองเอาบอร์ดไปใส่กับมอเตอร์ดูก่อน โอเค อ่ะเปิดไฟเข้านะครับประกอบแล้ว
ยกเลยนะ
อ่า
ยกยังยกเลยนะ
ครับ
อ่ะ
เปิดแล้วนะเดี๋ยวจับกระแสก่อนแป๊บนึง
เปิดแล้วครับ ไปเลย
โอเคกระแสนะครับ ยังไม่เปิดรีโมทนะครับ นี่นะอยู่ที่ กินน้อยมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ
เอ้ยเอ้ยตัวกูเลือกส่งไว้อยู่เราสองทุ่มมาส่งมารับ
โอเคเดี๋ยวฉันจะวัด ดี ซี
เฮ้ย เดี๋ยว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 มาส่ง
อ่าอยู่นี่นะครับซ็อกเก็ตที่สอง สองนี่เป็น วี ซี สีขาวนะครับ
ไปข้างนอกโลก
จะวัดได้หรือเปล่านะ
เอาหนู พ่อจำน้ำก่อน
จะวัดคำสั่งนะครับ สั่งน่าจะสีเหลืองนะ
ขาหนึ่งน้ำต่อน้ำน้ำก่อน บอกแค่นี้ก่อน คิดออกมา แล้วก็น้ำตา
โอ้ยวัดยากว่ะ
โอ้ยมาเลือก
อ่ะวัดยากก็ไม่วัดแล้วมันจิ้มยากอยู่เดี๋ยวนะ อ่ะลองเปิดดูแล้วกันวัดมันวัดไม่ค่อยได้
ไม่ขึ้นอ่ะไม่ ไม่ติดอ่ะ
อ๋อสายช่างยังไม่เสียบ
เออ
เอ๊ะไม่ได้เสียบอ่ะเอ๊ะต้องติดสิ
เปิดนี่
เสียบเข้าเราไฟตกเหรอ มีเสียงอิดๆนะ
นี่ปิดนะ
ครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงพี่โอเคครับ ที่ลองอีกทีก็มีปัญหานะครับนี่เสียง oscillate เลย ปรากฏว่าเสียบสายมอเตอร์ไปแล้วไฟสิบห้าโวลต์จะตกนะครับ ก็สรุปว่า ตัว มอเตอร์อาจจะมีปัญหาด้วยนะครับช็อตฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งที่เป็น วี ซี ซี ห้า สิบห้าโวลต์นะครับ เมื่อกี้ลองนะ โอเค งานนี้งานยาวแล้ว มอเตอร์มีปัญหา โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวดูฝากันมีเบอร์มอเตอร์ป่ะเนี่ย ครับ อ่าเสียก็เพราะมดแหละครับส่วนมาก แล้วก็ไม่ปิด ลูกค้าไม่ได้ปิดเบรกเกอร์ด้วย ตัวนี้อ๋อนี่ไงเบอร์มอเตอร์เบอร์นี้นะครับ ซี เอ็ม ศูนย์ ที ขีด เอ หกศูนย์หนึ่ง บี บี เค แซด นะครับ โอเคครับ โอเคครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ โอเค ข่าวร้ายสำหรับลูกค้าแล้ว
ตุย